มาย้อนกันดีกว่าว่าทำไมที่ราบสูงโกลันเนี่ยถึงเป็นที่ต้องการของอิสราเอลแล้วก็อิสราเอลเข้ามายึดกันตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในช่วงปี 1973 นะครับหลังจากเกิดสงครามยมคีปัวนะครับซึ่งซีเรียก็พยายามจะเข้าไปแก้ไขผลกระทบที่เกิดขึ้น ในสงคราม 6 วันที่ได้มีการโจมตีอิสราเอลไปนะครับก็แม้ว่าซีเรียจะได้รับชัยชนะในพื้นที่นะครับแต่ก็ถูกอิสราเอลเข้ายึดครองพื้นที่มาอย่างต่อเนื่องครับต่อมานะครับในปี 1981 เนี่ยทางอิสราเอลก็ได้ประกาศการควบรวมพื้นที่โกลันพื้นที่อยู่ประมาณ2 ใน 3 ของทั้งหมดนะครับก็ได้มีการประกาศควบรวมพื้นที่โกลันให้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐอิสราเอลอย่างเต็มตัวนะครับซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่อิสราเอลทำณเวลานั้นจนถึงปัจจุบันก็ไม่ได้รับการยอมรับจากนานาชาตินะครับ ในกรรมสิทธิ์ของพื้นที่ดังกล่าวนะครับเมื่อมาพิจารณาท่าทีของสหประชาชาติหรือ UN นะครับต่อการกระทำของอิสราเอลณเวลานั้นเนี่ยสหประชาชาติก็มีท่าทีที่ชัดเจนนะครับก็คือการกระทำดังกล่าวนะครับถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศนะครับสหประชาชาติก็ได้มีการเรียกร้องนะครับขอให้อิสราเอลถอนทหารนะครับออกจากพื้นที่ก็ได้ออกมติหมายเลข 497 ครับซึ่งระบุว่าการกระทำของอิสราเอลในการประกาศกฎหมายเพื่อยึดครองพื้นที่ดังกล่าวนะครับเป็นการกระทำโดยมิชอบ